สวัสดีครับ ถ่ายให้ชมอีกหนึ่งกอนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่เปร็งเล็กข้อถี่ ตาโปนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้หน่อเขาแห้งไปนะครับ ยุบตัว ผมเพิ่งดึงออก ทั้งๆที่หน่อมันขึ้นมาถึงความสูงประมาณนี้แล้วนะครับ สูงประมาณเกือบหนึ่งฟุตละ แต่เนื่องจากว่าลำนี้เขาขึ้นมาก่อน หน่อนี้ขึ้นมาก่อน ก็กำลังพุ่ง เมื่อหน่อนี้ตามมานะครับ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย ก็เกิดอาการแห้งฝ่อไปทิ้งตัวเองเลยนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งหน่อ ตัวนี้น่าจะไม่ยุบนะครับ เพราะว่าลำนี้ขึ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ขึ้นใบกลางสมบูรณ์แล้ว แต่เสียดายตัวนี้มากเลยนะครับ <laughs> ผมก็ดึงมันไม่ออกทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวอาจจะมีตาหน่อแทงเพิ่มขึ้นมานะครับ ข้างๆ ตัวนี้เริ่มออกหางขึ้นมา ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ สี่ลำแล้วนะครับ จริงๆห้า มันมันแห้งไป ก็ทีหมดเลยนะครับ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เท่าที่ดูนะครับ หน่อเนี้ยผมว่าทีเหมือนกัน เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ อ่า ไผ่เปร็งนะครับ เปร็ง เปร็งเล็กข้อถี่ เพื่อนๆสังเกตดูนิ้วผมนะครับ เห็นไหมครับ สวยมาก ตัวนี้หน่อใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้เพิ่งลอกกาบใบออกนะครับ เพิ่งลอกกาบใบ ส่วนหน่อนี้ยุบไปแล้วนะครับ แห้ง ผมก็เพิ่งดึงออก ลอกกาบออก สวยนะครับ ไผ่เปร็ง